พรีไบโอติกกับโปรไบโอติกไม่เหมือนกันค่ะ โปรไบโอติกเป็นสิ่งมีชีวิต เขาคือจุลินทรีย์ดีที่มีอยู่ในลำไส้เรา พรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์ดี พรีไบโอติกไม่ใช่สิ่งมีชีวิต โปรไบโอติกอยู่ในร่างกายของเราตั้งแต่เกิดพอเราคลอดออกมา โปรไบโอติกจะต้องแบ่งตัวเยอะขึ้นเยอะขึ้น เรากินพรีไบโอติกเพื่อให้อาหารจุลินทรีย์ดี เรามีอยู่ในลำไส้ใหญ่ เพื่อให้เขาแข็งแรง สร้างเกราะป้องกันบริเวณเยื่อบุลำไส้ ยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ก่อโรคที่เรียกว่าเชื้อฉวยโอกาส กระตุ้นระบบการย่อยอาหาร ช่วยรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ กระตุ้นการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดอาการกรดไหลย้อน กระเพาะอาหาร และช่วยการทำงานกลับมาปกติ ลดอาการท้องอืดท้องเสียเรื้อรัง ลำไส้แปรปรวน ลำไส้อักเสบ บรรเทาอาการภูมิแพ้ เสริมสร้างการทำงานของตับในการกำจัดสารพิษ ผิวพรรณสดใส ชะลอวัย ลดสิวอักเสบเรื้อรัง ต่อมไขมันอักเสบหรือผื่นแพ้ มาดูแลจุลินทรีย์ดีของเราให้แข็งแรง ภูมิคุ้มกันเราก็แข็งแรง ร่างกายก็แข็งแรง